เปิดประสบการณ์ท่องยุทธภพสุดอิสระ พร้อมจุดเด่นด้านภาพกราฟิกสวยงาม และ gameplay ระดับพรีเมียม ร่วมผจญภัยในโลกกว้างพร้อมกับความเสมือนจริงของภูมิอากาศ กระบวนท่าต่อสู้ที่อลังการ และรายละเอียดของเครื่องแต่งกายตัวละครที่คมชัด ระบบวิชาตัวเบาสวยงามโดดเด่นและมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปในแต่ละสำนักทำให้การเดินทางข้ามยุทธภพกลายเป็นเรื่องง่ายดายดื่มด่ำเนื้อเรื่องจากบทประพันธ์ชื่อดังของโกเล้งเพื่อสร้างตำนานและมิตรภาพในยุทธภพ สวัสดีครับ ยินดีรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PuppyAttack นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับคลิปอัปเดตเกม Moonlight Blade นะครับ ซึ่งจะมาเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้มันก็ใกล้เวลาถึงช่วง Closed Beta Test แล้วนะครับ ซึ่งใครไม่รู้จักเกม Moonlight Blade นะครับ มันก็คือเกม mmorpg นะครับ ระดับพรีเมียมใหม่ล่าสุดจาก Garena นะครับ เตรียมเปิดให้ทดสอบในเวอร์ชัน Closed Beta Test นะครับ ซึ่งน่าจะเปิดให้ทดสอบภายในเดือนมิถุนายนนี้นะฮะซึ่งระหว่างการทดสอบเนี่ยเขาก็จะเปิดระบบต่างๆ ให้เราเข้าไปร่วมสนุกทดสอบกันนะครับ และในช่วงทดสอบนี้ตัวเกมก็จะเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วยนะครับอ่าเราก็ไม่ต้องเอ่อข้ามไปเล่นที่เซิร์ฟไต้หวันกันอีกต่อไปนะ ซึ่งจะมีภาษาไต้หวันอันเป็นอุปสรรคต่อเกมเมอร์อย่างเรานะฮะ แล้วก็จะมีรางวัลแจก costume ถาวรด้วยนะครับ เมื่อเราเนี่ยเล่นตัวละครเก็บเวลไปจนถึงเวล สี่สิบ ในช่วง Closed Beta Test นี้นะครับ และเราก็ยังจะได้เครื่องประดับสุด limited เมื่อสำเร็จภารกิจชวนเพื่อนตั้งทีมผ่านเว็บลงทะเบียนล่วงหน้าภายในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับ รวมถึงจะได้แพ็คเข้าร่วมยกเซตให้กับทุก ไอ ดี ที่เข้าร่วมทดสอบนะครับ โดยจะจัดส่งให้กับผู้เล่นเมื่อตัวเกมเปิดช่วง Open Beta นะฮะ โดยที่เราต้องใช้ Garena ไอ ดี เดียวกันระหว่างที่ใช้ในการทดสอบแล้วก็ช่วงเปิดเล่นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมล็อกอินด้วย Garena ไอ ดี เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับของรางวัลที่จะได้ในช่วงเล่น Closed Beta Test นะฮะสำหรับใครที่สนใจเป็นจอมยุทธเข้าร่วมทดสอบช่วง CBT นะครับ ก็ให้ไปเล่นกิจกรรมชวนเพื่อนตั้งทีม สาม คนนะครับผ่านเว็บไซต์ เมื่อเราเนี่ยชวนครบ สาม คนก็จะได้รับรางวัล Limited อุปกรณ์ประดับหลังนะครับพร้อมกับสิทธิ์ทดสอบ CBT ทันทีนะครับ ทั้งผู้ที่เชิญและก็ผู้ที่ถูกเชิญนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปสมัครได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับ ถ้าเราไม่มีเพื่อนเราไม่ต้องเสียใจไปครับ เพราะยังมีกิจกรรมแจกสิทธิ์ทดสอบ Closed Beta Test ผ่านทาง Community หน้า Official Facebook Page นะฮะ เมื่อเราได้โค้ดของเกม Moonlight Blade มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดประดับหลังร่มขาวนะครับ และสิทธิ์ทดสอบ CBT นะครับ ก็สามารถไปกรอกได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ สิทธิ์ทดสอบ CBT นะครับ สามารถกรอกได้ภายในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้เท่านั้นนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดเข้ารับการทดสอบเกมก่อนใครนะครับ หลังจากกรอกโค้ดทดสอบ CBT แล้วนะครับ ก็มากดปุ่มตรงนี้ด้านบนสุดของเว็บไซต์นะครับ ในมือถือก็ได้ในคอมก็ได้นะครับ มันก็จะมาโผล่หน้าเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ให้เรากรอกข้อมูลอีเมลนะครับ ซึ่งอีเมลเนี่ยต้องเป็นอีเมลเดียวกันนะครับกับใน Google Play แล้วก็ App Store นะฮะ จากนั้นก็ให้กรอกอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อรับข่าวสารนะครับ แล้วก็กดเลือกแพลตฟอร์มที่เราได้ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้นะครับ จากนั้นก็ให้เราติ๊กรับทราบนะครับ แล้วก็กดปุ่มส่งนะฮะ แค่นี้เองนะครับ อย่าลืมนะครับ เราต้องกรอกโค้ด CBT ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะมากรอกหน้านี้นะครับอ่าไม่งั้นเราก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะฮะผม แล้วก็มีกิจกรรมรางวัลสุดพิเศษอีกด้วยนะครับ เพียงแค่เรากดแชร์เว็บไซต์ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ พร้อมกับภาพประกอบที่สวยๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเกม Moonlight Blade Mobile นะครับ แล้วก็แคปชั่นด้วยพูดถึงเกม Moonlight Blade นะครับ แล้วก็ให้ใส่ sharp Moonlight Blade ผ่านทาง Facebook นะครับ เปิดสาธารณะก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ iPad Air การ์ดจอ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะฮะ และของรางวัลอื่นๆอีกเพียบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญมากก็คือถ้ายอดการลงทะเบียนของผู้เล่นนะครับ ถึงเนี่ยเราก็จะได้รับการปลดล็อกของรางวัลสุดพรีเมียมยกเซิร์ฟนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ก็ไปลงทะเบียนกันเยอะๆนะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเกม Moonlight Blade นะครับ ผมก็จะพูดแบบย่อๆแล้วกันนะครับ เกม Moonlight Blade เนี่ยเป็นเกมแนว mmorpg เก็บเวลนะฮะ ที่นอกจากจะมีระบบ พี วี อี สู้กับบอสใน dungeon แล้วเนี่ย ก็ยังมีระบบโดดเด่นก็คือระบบ พี วี พี นะครับ ที่รองรับการประลองยุทธตั้งแต่ หนึ่ง วี หนึ่ง ห้า วี ห้า สี่สิบ วี สี่สิบ และระบบ battle royale ที่เน้นแอคชั่นสุดมันอีกด้วยนะครับ สามารถเล่นได้ทั้ง Cross Platform นะครับ ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือนะครับผม ภาพกราฟิกระดับ โฟร์ เค นะครับ สวยงามมากนะฮะ อย่างที่เห็นเลยครับ แล้วก็เรายังสามารถปรับแต่งตัวละครได้หลากหลายตามสไตล์ที่เราชอบนะครับ ยังมีระบบแต่งบ้านอีกด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นเกมดูดเวลาสุดๆนะครับ มีอาชีพให้เลือกทั้งหมด หก อาชีพนะครับ และก็ยังมีอาชีพรองให้เลือกเล่นตามที่ต้องการอีกด้วยนะครับ มีหลาย character สามารถเลือกให้เข้ากับตัวเราได้นะฮะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ใต้ด้านลิงก์ description นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกม Moonlight Blade ไป สอง ครั้งแล้วนะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะสืบหาข้อมูลจากคลิปเก่าของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนะครับ ซึ่งมันจะกล่าวถึงความสนุกของเกม Moonlight Blade แบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังสนใจอยู่ว่าจะเล่นเกมนี้ดีหรือไม่นะฮะสำหรับคนที่ดูมาถึงจุดนี้ดีใจด้วยนะ ผมอยากจะบอกความลับอย่างสุดท้ายกับทุกคนนะครับ กิจกรรมแจกของรางวัลสุดพิเศษนะครับ ก็แค่เราไปแชร์หน้าเว็บลงทะเบียนของเกมนะครับ ก็จะลุ้นรับของรางวัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad Air นะครับ iPad mini iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ แล้วก็มีการ์ดจออีกด้วยนะฮะ ก็เรียกว่ารางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ มูลค่าเป็นแสนบาทนะครับ ซึ่งรู้ไหมครับทำไม เออมีคนแชร์ไปแค่ราวๆสองร้อยคนเองนะครับ สองร้อยคนนะ คนแชร์น้อยมากๆเลย หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเราสามารถที่จะถูกรางวัลได้ง่ายมากๆเลยนะฮะทุกคน และทำไมเราถึงไม่แชร์นะครับ ก็อย่าลืมไปแชร์กันด้วยนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆนะครับ แล้วเจอกันช่วง Closed Beta Test นะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันนะฮะ